สวัสดีครับ คลิปนี้จะมา พูดถึงการปลดล็อกด่าน World Boss นะครับ ซึ่งผมทำค้างเติ่งไว้นานมากหลายปีแล้วนะ กับด่านของ Quicksilver นะครับ ซึ่งเป็นด่านที่ 69 และ 70 นะครับ ซึ่ง ด่านที่ 70 เนี่ย ผลงานความสำเร็จต้องระบุให้ใช้ตัวละครที่ชื่อว่า Sabretooth นะครับ ซึ่ง Sabretooth หาได้จากการใช้เพชรซื้อนะครับ หรือว่าคริสตัลซื้อนะครับ ต้องเรียกว่าคริสตัลนะ มันไม่ใช่เพชรนะ ก็ ผมลองใช้ Sabretooth แล้วไม่ผ่านนะครับ เท่าที่เห็นเนี่ย ไม่ผ่านสักรอบเลยนะครับ ซึ่งผม ระบุ ได้ ค่อนข้างชัดเจนว่าเป็นการ Error หรือบั๊กทางภาษานะครับ ทางภาษา เดี๋ยวผมจะ ทดลองเล่นให้ดูนี่นะฮะ Sabretooth นะครับ ผมซื้อมาแล้วนะ ซึ่งไม่ได้ เพิ่งซื้อมาด้วยนะ เพราะจริงๆไม่อยากได้นะ ไม่อยากได้ ก็เลยค้างเติ่งมาจนครบรอบ 10 ปีเนี่ย มันลดราคาแล้วก็ได้เพชรเยอะนะ <laughs> ก็เลยซื้อ Sabretooth มานะครับ นี่นะ ตัวนี้นะครับ นี่นะ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับ เข้าไปเล่นดูนะฮะ เดี๋ยวพอผ่านสำเร็จเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปดูผลงานว่ามันปรับให้หรือเปล่านะครับ มันปรับให้หรือเปล่า ซึ่งผมไม่แน่ใจหรือไม่มั่นใจว่าเป็น Error เป็นบั๊ก ของทุกๆคนที่เจอหรือเปล่า หรือทุก ID เลยหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ ไม่แน่ใจนะ แต่ผม มาทดลองให้ดูกันนะคะ เนี่ย อันนี้ผมก็ ไม่ได้ดูนะว่า U ใหม่ของ Wolverine เนี่ยวน skill ยังไงนะ ก็เพิ่งซื้อ U ใหม่ของ Wolverine มาด้วยนะ โอเค จบไป ป้าบเขาให้นะครับ เดี๋ยวไปดูผลงานนะฮะ นี่ยังไม่ขยับเลยนะครับ ยังเป็นศูนย์อยู่นะฮะ ไม่มีการขยับอะไรเลยนะครับ ผมค่อนข้างมั่นใจว่า เกี่ยวกับภาษานะฮะ เกี่ยวกับภาษานะครับ ขั้นต้นนะ ไปเปลี่ยนภาษาก่อน เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าภาษาอังกฤษเนี่ย ข้อกำหนดในการผ่านด่านเนี่ย จะเป็น Sabretooth เอาแป๊บหนึ่ง จะเป็น Sabretooth เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ มีนี่แหละตัว 2 ตัวนะครับ เจ้า Super Giant นะครับ กับ Quicksilver เนี่ย ผมยัง ไม่เคลียร์ถึงด่าน 99 นะ เพราะว่า ผมไม่มีตัวละครที่จะผ่านด่านนะ ซึ่ง นี่นะ Super Giant ก็ต้องใช้ Dazzler ซึ่งผมไม่มี Dazzler นะครับ แต่ Quicksilver เนี่ย ผมมี Sabretooth แล้วนะ แต่กลับไม่ผ่านนะครับ เข้ามาดูป้าบเข้าให้นะ ชื่อตัวละครเปลี่ยนเป็น Deadlock นะฮะ นี่นะ ต้องใช้ Deadlock ผ่านนะครับ <laughs> นี่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาลองใช้ Deadlock กันนะครับ ใช้ อันนี้ หาตัว Deadlock Deadlock น่าจะเป็นทำลายล้าง Destroyer Blast น่าจะเป็น Blast นะ หา Destroyer นิดหนึ่งนะครับ Destroyer ผมก็ยัง ปั้นไม่สุดนี่นะครับ Destroyer นะครับ เอ้ยไม่ Destroyer แหม ติดคำ Destroyer เฉยเลย Deadlock นะ ไม่ใช่ Destroyer Deadlock นะชื่อ Deadlock โอ้ ผมก็ มั่วซั่วเลยนะ อ่ะ มา ลองเล่นกันว่าใช้ Deadlock ตามภาษาอังกฤษระบุเนี่ย จะผ่านหรือเปล่านะครับ ซึ่งภาษาไทยไม่ผ่านนะครับ Sabretooth ไม่ใช่นะ มาลองดูกันนะครับ <coughs> อ่ะผ่านเนี่ยนี่นะขึ้นมาแล้วนะไอ้ pop-up ด้านล่างนะครับ ไปดีเช็คอีกรอบหนึ่งนะครับ ผ่านนะครับนี่นะฮะ ผ่านแล้วนะครับ เท่ากับว่า ด่านที่ 69 70 เนี่ย ต้องใช้ Deadlock ในการผ่านนะครับ ถ้าใครเล่นภาษาไทยแล้วมันเขียนว่า Sabretooth เนี่ย แล้วท่านที่ไม่มี Sabretooth เนี่ยไม่ได้ใช้คริสตัลไปซื้อเนี่ย เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะ มันจะขึ้นมา Deadlock นะ แต่ผมไม่มั่นใจนะว่าจะเป็นทุก ID หรือเปล่านะ ไม่มั่นใจว่าจะเป็นทุก ID หรือเปล่า หรือว่าเป็นการ random ตัวละครหรือเปล่า หรือว่า ทางเกมเนี่ย fix รายชื่อตัวละครมาอยู่แล้วว่าด่านนี้ต้องใช้ตัวอะไรผ่านอะไรประมาณนี้นะ ก็ลองดูนะ ถ้าเจออะไรประมาณแบบ ยังไงก็ไม่ผ่านแบบผมเนี่ย ลองเปลี่ยนภาษาดูนะครับเนี่ยเปลี่ยนภาษาชื่อจาก Sabertooth ใช้ Deadlock แทนแล้วก็ผ่านจริงๆนะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไร มากมายแค่ มาพูดถึงและแนะนำกันดูเผื่อท่านเจออะไร Error bug อย่างนี้นะ ก็ลองเปลี่ยนภาษากันดูนิดนึงนะครับว่าจริงๆแล้วควรจะต้องใช้อะไรจริงๆนะครับ แต่ภาษาอังกฤษน่าจะตรงนะครับ น่าจะตรงกับการเงื่อนไขต่างๆ ในแต่ละด่านแต่ละ quest นะครับผม แต่ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยชอบเรียนภาษาอังกฤษนะ ก็ ถนัดภาษาไทยมากกว่านะก็แล้วแต่ความถนัดนะ แต่ว่าถ้าใครเจอปัญหาอะไรประมาณนี้ลองปรับเปลี่ยนสักนิดนึง ในชั่วคราวก็ได้นะ แล้วก็ค่อยกลับไปเป็นภาษาที่ตัวเองอยากจะใช้นะครับ โอเค ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะ ก็ฝากกดไลค์แชร์ด้วยนะฝากกด subscribe ด้วยนะครับ ก็ไม่ได้อัปเดตเกม มาเวลนานแล้วนะ พอมาเล่นแล้วก็มาเจออะไรบั๊กอย่างนี้ก็ขออัดเป็นคลิป เอาไว้สักหน่อยนะ เตือนตัวผมเองด้วย <laughs> แล้วก็เผื่อ ท่านที่เข้ามาเจอแล้วก็แบบว่าเจอปัญหาเดียวกันนะ หรือมือใหม่มาเจอก็ อาจจะได้ประโยชน์ในตรงนี้ไปนะครับ โอเค ก็ขอให้สนุกกับการเล่นเกมนะสำหรับคลิปนี้ก็กลับลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ